ค่ะมื้อนี้มาตามแม่พร งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ เพิ่นให้แปดแปดสี่เก้าเนาะค่ะ เลขออกแปดเก้าห้าค่ะพลาดแต้มหนึ่งเสียดายคักเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นว่าเทวดาน้อยเพิ่นมาบอกอีกแล้ว จะเป็นตัวใดไปตาม เราฝันแม่พรได้เลยค่ะ
อ่ะสวัสดีครับแม่พรคร
ค่ะสวัสัดีค่ะ
บ โอ้ยงวดก็หันเนาะนะครับแม่พรให้นะครับเรียกน้องอืมนะครับให้ซีเก่าเนาะผู้ใดไปซื้อลอตเตอรี่ซีซีเก่าแต่คงสิถือสามตัวท้ายนะ
ผู้ ผู้ใดถือผู้นั้นล่ะ
ผู้นี้ ผู้นี้ก็ถูกเด้ <laughs> เห็นอยู่แม่เห็นอยู่
ผู้เว้าเนี่ยละว่าถือซีซีเก่า
นี่แล้วผู้นี้เราถือ
เออผู้เว้าเนี่ยละถือซีซีเก่าเนาะ
สี่สี่เก้าเพิ่นเต้นว่าซั่นแล้วเพิ่นนี่
อื
เออนะครับ
ม
ได้ยินว่าสี่สี่เก้าเต้นสักขะโยง
แม่พรไปซื้อแปดเก้าสี่ไปเด้
จ้ะ
อ่าเอามาโซ่แล้วเนาะ
ไปหลงซื้อเด้
แม่น
ไปเจ็ดผิดมา
เอาอันเขียนผิด
อืม
อัน ไปซื้ออันอยู่นำอันนี้แหมอัน
เออนักเจ้าอันนะ
แปดเก้าสี่
อืมมันออกแปดเก้าห้า
บัดนี้แม่เขาเจ้าฮ้องนำเกือบตายแต้มเดียว
อืม
ไปซื้อผิด
อืม
เนาะเสียดายเนาะ
ซื้อผิด ว่าไงน้องเขาบอกถึงสี่แม่ไปซื้อหลง
ปัญหา
บัดนี้ข้างล่างนั่นเอาหาใส่กันนะว่า
เงิน
เออ
เลยไปซื้อห้าห้าสามหกสามบ่กลับ
นี่ ฮะฮะ
อืม
อันอย่างละแต้ม
ซื้อถือกันเล่นซื้อถือลักพอดีบ่กลับ
แม่น
มาตามมา
ซื้ออั่นถูกหลักอยู่แต่ว่าบ่กลับเอ้ยสองห้ามันก็ออกไปแล้วเนาะ
เนาะ
เออนี่แหละแม่เพิ่นที่มามักเนาะ
อืม
อ่าสองมันออกบ่ทันโดน
ครับที่ว่าแม่ฝันว่างูขาบขึ้นนั่นวะ
แม่น
มันเลยขึ้นแต้มเนาะ
เป็นหยังคือจั่งเราคือบ่อั่นคิดได้เนาะ
อืม
ตั้งแต่จับจับกับมือก็ห้าแล้วเป็นหยังเราคือบ่เอา
อืม กบเก่าเนาะเออเก้าหาเนาะ
เออ
ว้าวโอ
มือจับ้ก็ห้าเราบ่เอาเนาะ
เออแม่นเด้อจับกบ
เออจับอั่นเขียดใส่อันนั่นแหม
เออเขาก็ตีเก่าแล้วนะตัวนั้นนะ
ตีเป็นเก้าอยู่แล้วเขียดกับ
เก้าศูนย์ว่าเขาตี
มันสี่
มันต้องหาใส่กันได้เลย
มันสี่เก้าศูนย์เลยมั้ง
เอาห้าเนาะไปตีเก้าศูนย์
เขาคิดว่าลางเหรอวะว่าจะมาจับใส่
เสียดายหายเนาะ
<laughs> คิดว่าเป็นลางเนี่ยก็จะมาจับใส่เพราะว่าน้อง
เอาใหม่เอาใหม่มันออกอยู่
น้องเราบอกบทแล้วนะเห็นว่าล่ะเขาเลยคิดว่าเป็นลางบัดเนี่ย
แม่น
เขาก็เลยว่าเอาถ่ายใส่
เออ
<laughs> เอาว่าเป็นหยังนะครับ อืมแก้มือใหม่นะครับได้ยินข่าวว่าน้องมาบอกเลยติแม่
บอกสี่ตัวเดียว
เอ๋อ
อือสี่ตัวเดียว
อัน อืมพาพากันไปเที่ยวล่ะไปเที่ยวในฝันขี่รถคันดำนี่ล่ะ
ไม่ฝัน
อั่นไปเที่ยว อั่นหัวแฮ่นแฮ่นแฮ่นไปลงหม้องใดก็เต้นหม้องหั้นบัดนี้อั่นอีแม่สิลงรถไปไผไปมัน อั่นอีแม่ซื้อแหน่เด้อหกอั่นอั่นหกห้าหกพะนะ อั่นอั่นอั่นเอาห้าหกเอาเอาเอาหกหกกับอั่นกลับนำพะนะ
อืม
นั่นล่ะเว้าส่ำนั้น
กลับแล้ว
เออกลับนำ
บอกว่าเล่าเลยติแม่
เจ็ดหก
ซื้อลาวไว้เพิ่นว่าซื้อ
ห้าหก
อืม
ลาวไว้ กลับหกหกเก้าเก้าเพิ่นว่า
อืม
บัดนี้แม่มันปากป๋อมันบ่ไปบอกจ้าลุย อันสิโทรไปอีกก็โอ๊ยเกรงใจคักแท้น้อค่ำแล้วเนาะ
ครับ
ก็เลยบ่อั่นเลยบ่เว้าเลยโทรไปส่ำนี้
ครับ
เพราะว่าแม่บ่มีเงินนะก็เลยบ่ซื้อ เออแม่บ่ซื้อดอกมัน
เขาเล่าเต็มๆเลย
โอ
<laughs> เก่าๆเนาะโอ
้ เสียดาย
้ยเสียดายเนาะ วันนี้เพิ่นเรียกว่ามื้อคืนเลยฝันว่าเขียนเครียด
เชื่อแล้วบ่บอกแล้วอีกแล้วบอกสี่ตัวเดียวงวดนี้พะนะ เอาหยังใส่ละเฮา
<laughs> บอกตัวเดียว <laughs>
สี่ตัวเดียว เออ
เชื่อแล้วบ่บอกแล้วว่าซั่นว่าบอกกลับบ่กลับพะนะ
อืม
อืมบอกแม่กลับนำแหน่หกหกเก้าเก้านะ กลับหัวนำเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นบ่ได้บอกให้เก้าเก้าดอกเพิ่นว่ากลับหัวนำ
ครับ บอกเลยว่าเป็นลาว แม่โทรหา
ซื้อลาวเด้อแม่ว่าซั่น
แม่ก็โทรหาผมเกือบๆเวลาเนาะก็ดังขึ้นเด้
เอาอั่นกินข้าวอยู่เอ๊ะทันบ่น้อนี่ว่าซั่นว่า
โทรดึกติ
เอ๊ะเมื่อคืนเมื่อคืนฝันว่าอั่น
โทรเด้อก็เลย กว่าสิลง เอฟ ซี ก็ย้านบ่ทันเออคือสิซื้อบ่ทันเนาะก็เลยบ่ลง
แม่น อันโทรไปบอกเลยล่ะอืมคิดได้แหม
มันหมดเวลาสองทุ่มแล้ว
แต่ว่าก็ทันอยู่เดะเนาะ
ซื้อทันอยู่ บ่เลยก็ซื้อกันล่ะซื้อแต่หกหก
<laughs> โอ๊ยเนาะ
เลยบ่ได้เนาะก็มี เอฟ ซี ทางเกาหลีเนาะเพิ่นมานำอยู่ เพิ่นก็โอนมาให้พอคะแนนเนาะก็พอได้ใช้แล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ ค่ะขอบคุณนะคะ เอฟ ซี งวดหน้านี่แม่ขอให้ถูกสามตัวเลยเด้อสาธุ
เนาะเดี๋ยวอ้อยขอน้ำน้องไว้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยบอกว่าเราหาเราเขาเขียน
ให้สี่ตัวเดียวแล้วล่ะเมื่อคืนนี่
เออเฮาก็หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยเนาะ
อืม
เอาหยังสี่ศูนย์
ให้หมอรวยคิดตามหลักประจำเนี่ยหมอรวยว่าสี่ตัวเดียวเอาศูนย์ใส่ งวดก่อนมันบอกว่าสองตัวเดียวดอกสองสอง
<laughs>
แม่น
ก็เลยเป็นสี่ศูนย์เออศูนย์สี่กับ
เนาะ เอ้ยแม่นแล้ว
สี่สี่
นั่นล่ะ
เนาะแต่ว่าเพิ่นแม่บอกว่าแม่มักในใจสี่ห้านั่นวะ
มักสี่ห้าอยู่
ในใจอ่ะ
จ้ะ
เอาเพิ่นว่าเอาสี่ใส่สิบ่เป็นสี่สี่ใส่
กันนี่ดีลงให้ดี
งวดว่างหันให้สองตัวเดียวมันเป็นสอง
เออ
เออนั่นล่ะเออนั่นล่ะ
สองแม่นบ่
มันออกสองสอง
หามันคือเก่าน่ะ
จ้ะ
มันนี้เพิ่นบอกสี่ตัวเดียว แต่ว่าบ่รู้ว่าเหลือตัวใดสิเป็นตัวใดเนาะบอกบ่ถูก
เออ
แม่น
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยอ้อยเอา
ให้ให้อีแม่เราอ้อยให้นะครับเฮาก็ท่าไปก่อน
เครียด จ้ะ
นะครับอันนี้เว้าให้ฟัง เพื่อว่ามันให้สี่มาแล้วตัวเดียวงวดนี้
ค่ะ
พี่น้องมักสี่ตัวใดหาใส่เอา
จ้ะ
แต่ว่าทางช่องนี่ก็อ่านว่าสี่ตัวเดียวก็ศูนย์ใส่ อ่างวดก่อนมันบอกสองตัวเดียวมันออกสองสอง
จ้ะ
ก็เลยสี่สี่ให้นำ
งวดนี้ให้สี่ก็สิ
เออแต่ว่าตัวแม่เราเองนี่แม่พรนี่มักสี่ห้า
สี่ห้าค่ะ
ก็เลยเขียนทะเบียนรถไว้นำก็พาพี่น้องถามหาทะเบียนรถเจ็ดหกห้าหกนะครับทะเบียนรถเด้อนะครับเดี๋ยว
ค่ะ
จ้ะ
บัญชีกับแม่เพิ่นเนาะแต่ว่าบอกว่าเล่าเนี่ยก็ออกเล่าไปแล้วออกเก่าๆ
ออกเก่าๆแต่ว่าหกหกบ่ทันออกเด้ <laughs>
เออก็แล้วแต่พี่น้องเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
จับใส่หก
หกหกบ่ทันออก
จับใส่ก็ได้เนาะนะแล้วแต่พี่น้องมีพิจารณาเอาเนาะนะครับ อืม วันนี้แม่พรนะครับ ลูกสาวเพิ่นมาบอกแล้วเครียดให้แม่แม่บ่ซื้อเหล้าให้กลับหัวให้ว่าซั่น <laughs> ก็เลยให้แต่สี่ตัวเดียวนะครับอืมอันนี้ครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยหมอรวยคิดเองนะนะครับ กับแม่พร
อืม
เราว่าศูนย์สี่ตัวเดียวศูนย์ใส่นะครับ แล้วก็วันนั้นให้สองตัวเดียวเป็นสี่สี่เป็นสองสองวันนี้ก็เลยให้สี่สี่เนาะ
จ้ะ
เป็นตัวกันนะครับ กับสี่ห้าแม่พรละมักทะเบียนรถคันที่ไปเที่ยวกับแม่เพิ่นนะครับเจ็ดหกห้าหกนะครับ
ค่ะ
อืมหากพี่น้องมักอยากไปซื้อ
อ่ะ
ลอตเตอรี่อะไรก็ได้คือกันนะครับประมาณนี้แหละเรียนงานจังม่วงแล้วเนี่ย
นี่แหละสิไปละเสีย
เดี๋ยวอ่ะขอบคุณหลายๆครับ อืม
จ้ะ
เดี๋ยวช่วงกันก็ไม่ตื้อดอก
เมื่อคืนบอกหวยลาวแม่เฒ่าเกือบถึกแม่
เออ
เออ
มันบ่เก่งหรอก
มันบ่เกี่ยวให้เว้ากัน
มาแล้วมันบ่บอกกลับ
เกือบตลอดแม่ยังวะ
เกือบเกือบถือกันบ่เก่งมันต้องเกือบบ่ถือกันสิมันเก่ง้
เอ ย
อืมเกือบ
เอาปิดไปนี่
เออพอไปเอาสักปีเราก็เว้าดอกแม่ไปเฮ็ดจำตัวรถ
เอา สิเว้าต่อดอกไปโลด
แม่สิไปอาบน้ำ
เออท่านได้เวลาเนาะ
ยังว่าโอ้ยเนาะ
มันต้องกันเกือบบ่ถือก็ได้ถือเนาะมันเป็นเก่งเนาะ
อ่า
โอ้ยก็
หกหกมันก็ถูกกัน
เออ
เฉียด
ว่าเกือบ
ก็ถึงแล้วเนาะ
ไปทีละแต้ม
บ่ถูก
เราบ่บอก
แหม
ถูกแล้วเนาะกลับหัวลงไปเป็นหยัง
กลับมา
อืม
เออได้ต้องหก
<laughs> แม่น
บอกหกหก
หกหกแหมมันก็ออกเก้าเก้าเด้เมื่อคืน
บอกหกหกไปออกเก้าเก้าแหม
ถูกบ่คันมันกลับหัวถูกคักๆนี่แหล้ว
ถืออยู่เด้แต่เฮาบ่ฉลาด
แต่ว่าอั่นข้อยบ่ซื้ออีหลีบ่ซื้ออีหลีเพราะว่ามันมันบ่คือกันกับเรานะ
ครับ อืมอ่าเนาะเฮาก็
แต่ว่าคันบอกคนถือแม่นแม่นเด้
อืม
อ้าวจังซั่นล่ะเนาะ
เออบอกบอก เอฟ ซี แล้วเนี่ย
เอฟ ซีก็ตามแม่พรแม่พรอยู่หั่นแหล้ว
F เออเอฟ
เอฟซี
ซี
มักคือหยัง
ประมาณตอนนี้
มักตะวันทีละแต้ม
ว่าแล้วกัน
เอางวดว่าหันกับแปดเก้าอันสี่เนาะ
เอ้ย เขาซุมเขาเจ้ามักเขาเจ้ามักคือหยังเขาเจ้าบ่ได้ตีดอก
แปดเก้าสี่ออกออกแปดเก้าอันห้า
ผิดแต้มเดียวหนึ่ง
จะบอกจะบอกคักๆก็ยังบ่
ซื้อดิ
ซื้อเนาะ
อืม
ไปไปบ่ทัน
โอ้ท่านได้เวลาไง
สิเฮาก็เว้าเล่นไป
เออมีอันนี้
เพิ่นน่ะมักนำเที่ยว
ว่าไปสิ
นะครับ
มาอัน
เว้าเล่น
ไปได้เวลาก่อนไม่ตุ้ยกับว่าเวลา
เอฟซี พุ่นแม่ทางอัน
อ่าเจ็ดแล้ว
ทางอันอีหยังเกาะ
อืมนะครับ
อันทางอันอีหยังเกาะ เอฟ ซี เพิ่นน่ะติดใจ
บอกว่า เด้ขึ้น อยู่ต้นปลายไม้บ่เนาะ
<laughs>
สองสี่ว่าซั่นเด้มือหานิ้วขึ้นไปนำไหม
เออมาถามก่อนน้องแม่นด้วยนะ
เลย แม่นตัว
อ่ะแม่
ไม่แซ่มันเป็นหาสอง
สรุปนะครับว่าแม่พรเนาะ
ค่ะ
อ่าลูกสาวมาบอกสี่ตัวเดียวเนาะเกลียดแม่ว่าแม่ว่ากลับหัวให้เด็กเล่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สี่ตัวเดียวนะครับพี่น้องพิจารณาว่าซื้อตัวใดใส่เพิ่นให้มาแล้วนะครับศูนย์ผมก็เออแม่น
เพิ่นให้มาสี่ตัวเดียว
สี่ตัวเดียวมาเลยว่าศูนย์สี่ตัวเดียวศูนย์ใส่
ค่ะ
ใบเดียว
มันก็เพิ่นบอกสองตัวเดียวดอกสองสอง
ค่ะก็เลย
ก็เลขกันซีซีให้นำ
ค่ะ
ส่วนแม่พรมักสี่ห้านะครับอืมเลขรถขั้นเพิ่นขี่นำกันมันขึ้นก็เจ็ดหกห้าหกออกเล่าไปแล้วเป็นเก่าๆเนาะ
ค่ะ
เอานะครับพี่น้องมาแต่ก็เลือกสรรคัดหาเอาแต่ว่าที่แน่ๆเพิ่นบอกสี่ตัวเดียวงวดนี้เดี๋ยวให้แม่เพิ่นอ้อยก่อนนะให้น้องใจดี
ค่ะ
ก็คงจะได้น้ำพอดีคือเก่าล่ะนะครับเพื่อได้สามตัวรอก่อน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าที่แน่เพิ่นได้มักสี่ตัวใดหาใส่เลยซื้อลอตเตอรี่ไว้
ค่ะ
งวดนี้นะครับมารถก็สิไปเอากันล่ะ
ฟ้าวจับจองลอตเตอรี่ไว้
อ่าศูนย์สี่กับสี่สี่เนี่ยผมเลยสี่ก่อน
ค่ะ
อ่ะโจๆกันมันลำๆด้วยสุขคนขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ